คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กันในช่องของน้องศรี เหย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 กันนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเลิกเล่นแค่นี้นะ
Okay.
เรามาจัดกันในช่วงเวลา jackpot time กันอีกแล้ว เป็นไงกับเพื่อนสาวสวยคนนี้ เห็นปะ เห็นก้นตรงนี้ปะ นี่แหละ ตูดเหมือนกัน นมเหมือนกันนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูกลุ่มกันก่อนเนาะ นี่ เปิดเข้ามาก็มีแต่สาวถ้ำ แล้วก็สาวถ้ำ แล้วก็สาวถ้ำ <laughs> โอ้โห นะฮอตฮิตจริงๆเกมนี้ ก็เป็นของคุณพี่อะไรก็ได้นะคะ แจ้งเข้ามาคือ บ่าย 2:50 ถึงบ่าย 3:50 นะคะ สี่เกมนี้เลยนะ เกมตัวเด็ดตัวดูดทั้งนั้นนะคะ มาค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง อันนี้มาแต่ต้นๆนะคะ นี่เพิ่งผ่านมาแค่ 5-6 นาที นี่ <laughs> อันนี้คือตัวป่วนประจำกลุ่มนะคะ คนอะไรกินเกลือได้ทุกวันทุกวี่ พอในกลุ่มประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาจัดกันเลยค่ะเพื่อนสาวที่รักที่เลิฟนะ ไปค่ะ ไปลุยกันเลย มาค่ะเพื่อนๆพกทุนมาที่200 บาทนะคะ bet 5ไปเลยนะ
Okay.
ได้คิวลูกนี้ ติ๊บติ๊บว้าว อุ้ย มาดีมาก เดี๋ยว ยังไม่ชมนะ เดี๋ยวเหมือนมาจองเมื่อวานอีก มาดีมาก ตอนแรกเท่านั้น หลังๆช่างไปกันใหญ่นะ298 บาท โอ้โห ดีไป ว้ายเงียบแล้ว 10ค่ะ ผักลงไหมช่องแรก โอ้โห มีวายนะ วายก็ไม่แตกให้ เค แต่ก็ถือว่าไม่เงียบมากนะคะ มันก็ยังมี 2-3 ทีโดนเนาะ มาค่ะ เพิ่ม bet ไปนะ ถ้ามันเงียบเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับ bet ได้นะคะ หรือว่าเราจะ สลับเปิดปิดเทอร์โบก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เราถนัดเราชอบนะ ไปผัก โอ้โห 6 บาท ใส่ bet 12แล้วนะคะตอนนี้ ยังไงดี เฮ้ย ทำไมเงียบอ่ะ เกินไปหรือเปล่า โอ้ วิถ้าไม่ได้ก็ยังได้เคนะ ยาวเลย9 บาทนะคะ ลงเป้า scatter อีกตัวหนึ่งโอ้ นึกว่าจะใจดีนะ ขออีกนิด <laughs> เฮ้ย ไอ้ม่วงได้อยู่ค่ะ สวยอุ้ย96 บาท120นะคะ ก็ถือว่าได้กำไรมานิดนึง โอ้โห บางทีมันก็เกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ แต่ว่ามันก็จะเหมือนขาดไปตัวหนึ่งอะนะที่มันจะจ่ายหรือที่เราจะได้อะ มันเสียดายนะคะ ตรงนี้ แต่ถ้ามันกระจัดกระจายไปอย่างเงี้ย แล้วก็ นะมันไม่เฉียดฉิวอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยน่าเสียดายนะคะ JK สวยค่ะ โอ้ได้ทั้งคู่ อุ้ย151โอ้ ตอนนี้ยังกำไรประมาณ1เท่าตัวเนาะ เงียบกริบเลย อุ้ยผัก21 บาท ไอ้ม่วง <laughs> มีวายนะคะ เอไหมอ๋อ อุ้ย นึกว่าน้ำเงิน ใส่ไป20แล้วนะ ใจเราสู้หรือเปล่า โอ้ยเงียบ คิดผิดไปเปล่า อุ๊ย มีผักค่ะ 96 บาท เจลงมา ไว้มีไว้224อุ้ยได้เค ไอ้น้ำเงิน โอ้มีไว้ช่องที่2นะคะ ไม่จ่ายนะ ไอ้ม่วง ว้าย เงียบแล้วนะ จะมาโบ๊ะบ้าเป็นพักๆหนึ่งนะคะ สีคิดว่านะ ถ้ามันโบ๊ะใหญ่แล้วมันจะว่าวนะว่าวไปสักพักหนึ่งอะ บางครั้งมันก็ว่าวยาวเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้ามันว่าวเยอะเกินไปเนี่ย แล้วก็ปรับเปลี่ยนเนาะ เหมือนที่สีบอกก็คือเปลี่ยนเบ็ดหรือว่าอาจจะเปิดปิดเทอร์โบก็ได้นะคะ แต่ว่าเทคนิคนี้มันก็ไม่ได้ 100% นะคะ มันไม่ได้ 100% ทุกครั้งนะ สีบอกเลย อุ้ย scatter อุ้ย ลงค่ะ โอ้5 ตัว 6 ตัวเลย ขอ โอ้12 หมุนนะคะ 10ว้า <laughs> เดี๋ยวก่อน เอ้ย เดี๋ยวเพื่อนสาว เอ้ย พัก ยังได้อยู่ เค โอ้โหไอหัวชมพู พัก เค ว้าย532 บาท ยังได้เคค่ะ เคมาดีเหมือนกันนะคะเนี่ย อุ้ยเจผัก ไอชมพู เอะไอชมพู <laughs> ผัก ไอชมพู โอ้ย616 บาทนะคะ1,208 บาท โอ้ได้เยอะอยู่นะรอบนี้ ตอนนี้มี 1,500 แล้วนะคะ มา เล่นต่อนะ สีจะลองเล่นดูเพราะว่า เฮ7นะคะ ก็เริ่มพักบอกว่า ลองเล่นต่ออีกหน่อยนะ เราลองสู้ดูเผื่อมันฟุกขึ้นมานะคะ ลองสู้นะ แต่ ถ้ามันจะโหดหายไปนี่ก็ จะเข้าก็ไม่เข้า 2 รอบเลยเนาะ แต่ความจริงอ่ะ คนพอได้แล้วนะ ว้าย10 10โอ้โห 10เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ มาค่ะ ไปที่เบส40เลยนะ เผื่อจะฟุก <laughs> โอเค สวยค่ะ มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว โอ้ 80 บาทนะ ไอ้ม่วง พัก พัก ยังไงดี อู้ วาย3ตัว เค มาดีสวย แต่ก็ยังไม่หลุดจาก 1,500 เยอะนะคะ ตอนนี้ แต่ก็ดูเงียบนะ โอ้ย ลดเป็ดลงนะคะ <laughs> ไม่ไหว มันเงียบเกินไปอ่ะ โอ้ย ไปแล้ว มาดิ มาหน่อย เพื่อนสาว เพื่อนสุดที่รัก โอ้โห มีวายนะ แต่ไม่แตกออกมา ได้อยู่ อะไร เอ วาย แย่เลย โอ้ วีได้เจค่ะ เจลงช่อง2ทำไมทำอย่างนี้ ทำเบ็ดไปอีกแล้วนะ เนี่ยนะคะ คือถ้ามันโบ๊ะแล้วมันก็จะเบ้า เบ้าก็ค่อนข้างนานอยู่นะ สาวถ้ำเนี่ย โอ้โห <laughs> จะร้องไห้ ทุนเหลือ500กว่าบาท มา ลองสู้สักตั้งหนึ่ง อุ้ย เจลงมาเหอะ เจผัก ขอเจ โอ้ย ยังได้อยู่นะคะ 10ผักเคผักอู้ แย่แน่เลย <laughs> เอ้ย ขอหน่อยเถอะ มาหน่อยนึงนะ เอาแล้วเพื่อนๆ สีไม่น่ารอดนะเนี่ย มาค่ะลดเหลือเบรก20นะ โอ้ย อุ้ย เฮ้ย 530 บาท เฮ้ย ใส่เบรก40จะได้ไม่ได้ จะให้แล้วเปล่า โอ้ย ขอร้อง ขอร้องนะเพื่อนสาว เจ โอ้ ตายแล้ว อุ้ย scatter โอ้ย ดูทรงแล้วไม่น่า ขอหน่อย เฮ้ย ว้า เข้าแล้ว โอ้โห ลุ้นตั้งนาน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ไม่จริง เอ้ยผัก อุ้ยได้อยู่10โอ้โห เฮ้ย เค สวยค่ะ ผัก10ผัก ได้อยู่โอ้โหผักให้หน้าห้อง เฮ้ยอุ้ยเค ไอตัวน้ำเงิน อุ้ย1,552 บาทนะคะ อีกหนึ่งที่ อุ้ยมาแล้ว จุ๊บจุ๊บมาแล้ว10 1,248 บาท เบ็ดเสร็จอยู่ที่ 2,996 บาทนะคะ พอค่ะเลิกไม่เอาแล้ว นึกว่าจะขาดทุนแล้วนะ ดีนะคะที่ว่าตีขึ้นมาได้แล้วมาเข้าฟรีนะ พอแล้วไม่ไหวค่ะเลิกมาโอ้โห นะการที่เราสู้นี่มันก็แบบ จะขาดใจเหมือนกันนะเพื่อนๆทั้งที่เรามีอยู่แล้ว100% 1,500นะแล้วพอเรามาสู้อย่างเงี้ยไม่รู้หรอกมันจะได้ไม่ได้แต่ถ้าได้มันก็ดีนะคะ แต่อยากบอกเพื่อนๆว่าเอาที่มันได้ชัวร์ๆ 100% ดีกว่าเนาะ เฮ้ยลุ้นพอแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนจากไปสีขอฝากกลุ่มไว้หน่อยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่อยากเข้าร่วมกลุ่มแจ็คพ็อตไทม์นะคะลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะเน้นย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ นะสีบอกไว้ก่อนนะว่ากลุ่มมันไม่ได้ 100% นะคะมันอาจจะเพิ่มโอกาสให้เพิ่มเทคนิคอะไรเนี้ยคนในกลุ่มเหมือนเราเล่นเราไม่เหงาเรามีเพื่อนเล่น สำหรับการเข้าสังคมนะคะอันนี้ในกลุ่มนะ มันไม่ได้ 100% นะคะถ้าจะเข้ามาก็ต้องรับได้นะมันมีทั้งได้และเสียนะคะ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูนะคะสีก็ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสีคนนี้ด้วยนะคะ ไปละค่ะสำหรับรอบนี้สีไปแล้วนะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ